ສະບາຍດີ ເຄີຍລອງຄິດພາບເບິ່ງບໍ່ ວ່າມີດິນแดนหนึ่งที่มันบ่แม่นสถานที่ แต่มันเป็นสภาวะที่อยู่เหนือคำว่าสวรรค์อีก ในการบรรยายเทื่อนี้เนาะ เฮาจะพากันเดินทางไปสู่พรหมโลก มันคือสภาวะของจิตที่บริสุทธิ์สุดๆ บ่มีทั้งความสุขที่เฮาอยากได้ และก็บ่มีความทุกข์ที่เฮาอยากหนี มันคือการเดินทางไปซอกหาความสงบที่แท้จริง มาเบิ่งนำกัน เรื่องราวของเฮามื้อนี้ มันเริ่มต้นก่อนการมีอยู่ของโลกซ้ำ ก่อนที่จะมีเวลาและอวกาศที่เฮาฮู้จักกัน ในจุดนั้น คือดังที่สไลด์นี้บอก จักรวาลทั้งหมดเป็นเพียงมวลแห่งศักยภาพอันไร้ประมาณ โอ้ และจากศักยภาพนั้น สิ่งทำอิดที่ปรากฏขึ้นมา บ่แม่นดวงดาว บ่แม่นกาแล็กซี แต่เป็นความว่างเปล่าอันสมบูรณ์ เอา บัดนี้การเดินทางของเฮาก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เฮามาลองสำรวจนำกันเบิ่งว่า จากความว่างเปล่าที่เต็มไปด้วยศักยภาพนั้น พรหมโลกที่ว่าเป็นดินแดนแห่งความสงบนี่ มันกำเนิดขึ้นมาได้จั่งใด อย่าลืมเด้อว่า นี่บ่แม่นการเดินทางไปหาสถานที่ใดหนึ่ง แต่เป็นการสำรวจสภาวะภายในของจิตเฮาเอง ลองค่อยๆ พาจิตของเรากลับไปสู่จุดเริ่มต้นนั้นเบิ่ง บ่อนที่บ่มีดวงดาวส่องแสงจักดวง บ่มีดวงอาทิตย์ให้ความอบอุ่น มีเพียงแต่ความมืดมิดที่บริสุทธิ์เท่านั้น และในความมืดมิดอันกว้างใหญ่นั้น ก็ไม่มีเสียงหยังเลย บ่มีแม้แต่เสียงลมพัด บ่มีสิ่งใดกระทบกัน มันเป็นความเงียบที่เงียบแบบสมบูรณ์ ปราศจากการรับรู้ใดๆ ทั้งนั้น สิ่งเดียวที่ดำรงอยู่ในตอนนั้นก็คือความเงียบสงัดอันบริสุทธิ์ แต่ว่าความเงียบนี้ไม่ใช่ความว่างเปล่าที่บ่มีหยังใด มันเปรียบเหมือนมดลูกของจักรวาล เป็นจุดกำเนิดของทุกสิ่งทุกอย่างที่จะตามมาในภายหลัง และจากความเงียบสงัดอันลึกซึ้งนั้นเอง จิตสำนึกดวงทมิฬ หรือที่เอิ้นว่าพรหมองค์ที่ 1 ก็ได้กำเนิดขึ้น นี่แหละคือพรหมโลก มันบ่แม่นสถานที่ใด แต่มันเป็นสภาวะของจิตที่บริสุทธิ์ สงบนิ่ง และบ่มีความปรารถนาใดๆ เข้ามาแตะต้องได้ เป็นการดำรงอยู่ที่สมบูรณ์พร้อมในตัวมันเองเลย แต่ว่าความสงบที่คิดว่าจะเป็นนิรันดร์นั้น ก็บ่ได้คงอยู่แบบนั้นตลอดไป บัดนี้เฮามาฮอดจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของเรื่องราวเฮา ก็คือตอนที่จิตสำนึกที่หลับใหลอยู่นั้น เริ่มตื่นขึ้นมา แล้วก็สังเกตเบิ่งตัวเองเป็นครั้งทำอิด และคำถามนั้นก็คือ เฮาแม่นไผ โอ้ คำถามเดียว สั้นๆ ง่ายๆ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลย คิดภาพเบิ่ง มันเปรียบเหมือนประกายไฟน้อยๆ อันหนึ่ง ที่ปลุกจักรวาลทั้งหมดให้ตื่นขึ้นมา หลังจากที่หลับใหลอยู่ในความสงบมาอย่างยาวนาน จุดสำคัญที่ต้องเข้าใจก็คือ คำถามนี้ไม่แม่นสัญญาณของความทุกข์ หรือความสงสัยใด บ่แม่นเลย แต่มันเป็นการเปิดเผยตัวตนตามธรรมชาติของจิตสำนึก ที่กำลังสังเกตเบิ่งตัวมันเองอยู่ เอ้า เพื่อให้เฮาเข้าใจแนวคิดของพรหมโลกได้ชัดเจนขึ้นกว่านี้เนาะ วิธีที่ดีที่สุดก็คือการเปรียบเทียบมันกับสิ่งที่เฮาคุ้นเคยกันดี นั่นก็คือสวรรค์ เฮามาเบิ่งนำกันว่า การดำรงอยู่ของสองอย่างนี้มันแตกต่างกันแนวใด ความแตกต่างที่สำคัญที่สุดมันอยู่บ่อนนี้แหละ สวรรค์เต็มไปด้วยความสุข แต่มันเป็นความสุขที่ไม่ถาวร มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ในขณะที่พรหมโลกมันคือความสงบที่มั่นคง ไม่มีการเปลี่ยนแปลง มันไม่ใช่ความสุข แต่มันเป็นการอยู่เหนือทั้งความสุขและความทุกข์ไปเลย แม้แต่เหล่าเทวดาที่มีฤทธิ์เดชมหาศาล ก็ยังถูกผูกมัดไว้ด้วยความปรารถนาอันแผ่วเบาๆ นั่นก็คือความปรารถนาในความสุข ในสิ่งที่ดีงาม และความผูกพันน้อยๆ นี้เอง ที่เป็นคือกำแพงกีดกั้นพวกเขาจากพรหมโลก เพราะว่าการจะเข้าถึงสภาวะนั้นได้ ต้องปล่อยวางทุกความปรารถนาอย่างสิ้นเชิง จากคำถามทำอิดนั้น มันได้สร้างคลื่นแห่งการแสวงหาที่ค่อยๆ แผ่ขยายออกไป จากที่เคยสังเกตเบิงแต่ตัวเอง เดี๋ยวนี้จิตสำนึกได้เริ่มหันออกไปสังเกตโลกภายนอก และนั่นก็ทำให้การตื่นรู้เริ่มแผ่ขยายออกไปอย่างกว้างขวาง ขบวนการนี้มันแสดงให้เราเห็นว่า การรับรู้ได้ขยายตัวจากการดำรงอยู่แบบง่ายดาย ไปสู่ความเข้าใจอันลึกซึ้ง และเห็นอกเห็นใจต่อทุกชีวิต มันคือวิวัฒนาการของจิตสำนึก จากจุดน้อยๆ แล้วขยายออกไป ต้องบอกว่าความเมตตาในที่นี้มันบ่แม่นอารมณ์ความรู้สึกทั่วๆ ไปได้ แต่มันเป็นสภาวะที่เกิดขึ้นมาจากปัญญาอันลึกซึ้ง เป็นการฮับฮู้ถึงการเดินทางร่วมกันของทุกๆ ชีวิต ผ่านวงจรของการเกิดขึ้นและการดับไป แต่การเดินทางของเขายังบ่จบเพียงเท่านี้ ในขั้นต่อไปจิตสำนึกได้เฮ็ดสิ่งที่กล้าหาญที่สุด นั่นก็คือ มันเริ่มตั้งคำถามต่อความสมบูรณ์แบบของตัวมันเอง แม่นแล้ว ตั้งคำถามต่อความสงบที่มันได้ค้นพบนั่นแหละ คำถามนี้เองที่เป็นตัวซุกดันให้จิตสำนึกก้าวข้ามเขตความสบายอันสงบสุขของตนเอง เพื่อมุ่งหน้าไปสู่ความจริงที่ลึกซึ้งกว่านั้นอีก มันแสดงให้เราเห็นว่าการแสวงหาความจริงมันไม่ได้หยุดอยู่ที่ความสงบ เขาเจ้าเปรียบเทียบการเดินทางนี้คือกับการปอกเปลือกหัวหอม เทื่อละชั้น เทื่อละชั้น เฮาต้องปล่อยวางทุกสิ่งที่เคยยึดมั่นไว้ รวมไปถึงความสงบสุขที่เฮาค้นพบ และในที่สุดแล้วแม้แต่ความปรารถนาที่อยากจะหลุดพ้นก็ต้องวางลงคือกัน และบัดนี้เฮาก็มาฮอดขั้นตอนสุดท้ายที่ลึกซึ้งที่สุด มันคือการก้าวข้ามความสงบ ก้าวข้ามตัวตน เพื่อละลายทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนสู่ความว่างอันบริสุทธิ์ จุดสำคัญก็คือ ความว่างหรือสุญญตา ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงความไม่มีอย่างใดนะ ไม่แม่นเลย แต่มันคือแหล่งกำเนิดสูงสุดของทุกสรรพสิ่ง เป็นคือพื้นฐานที่ทุกอย่างกำเนิดขึ้น และก็ดับไป มาฮอดจุดนี้เฮาก็เริ่มเข้าใจแล้วว่า อ้าว พรหมโลกที่เฮาเว้ากันมานี่ มันบ่แม่นจุดหมายปลายทาง บ่แม่นบ่อนที่เฮาต้องไปให้ฮอด มันเป็นเพียงแนวคิดอันหนึ่งซื่อๆ ที่เฮาต้องก้าวข้ามมันไปให้ได้ เพราะว่าความจริงสูงสุดแท้ๆ มันบ่แม่นการไปฮอดบ่อนใดบ่อนหนึ่ง แต่มันคือการที่ผู้เดินทางเองนั่นแหละ ละลายตัวตนหายไป และสิ่งที่อยู่เหนือความว่างนั้นก็คือสัจธรรม นี่คือการเห็นความจริงตามที่มันเป็นแท้ๆ ทุกสิ่งเกิดขึ้นและดับไปตามธรรมชาติของมัน คือกับสายน้ำที่ไหลไปเอง โดยไม่มีเจ้าของและไม่มีผู้ควบคุม มันเป็นอิสระจากทุกๆ แนวคิดเลย
การบรรยายครั้งนี้ของเราจบลงด้วยคำถามที่กระตุ้นความคิด เพื่อเชิญชวนให้ทุกคนได้ลองไตร่ตรองด้วยตนเองต่อไป ปะไว้ให้เราได้ค้นคิดถึงความอัศจรรย์ และความลึกลับที่ยังคงอยู่เหนือความเข้าใจของเราเสมอ